สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับผมทิวจากค่าย BOSCH นะครับ เครื่องมือช่างจาก BOSCH นะครับ วันนี้นำเสนอเป็นตัว นี่นะครับ เป็นสว่านโรตารี่ไฟฟ้านะครับ เป็นรุ่น GBH สองสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใช้ไฟฟ้านะครับ เรามาดูในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้าง อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องเปล่านะครับ ตัวนี้จะมีแต่ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็เปิดออกมาเป็น ตัวนี้เป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสามระบบเหมือนกันนะครับ เป็นตัว เจาะธรรมดา เจาะปูน แล้วก็เป็นระบบสกัดกระแทกนะครับ สามารถปรับได้ กำลังไฟอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ ตัวนี้สามารถ ตัวนี้สามารถเจาะเจาะไม้เนี่ยได้ถึง สามสิบ มิลเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เจาะเหล็กได้ สิบสาม มิลสูงสุดนะครับ แล้วก็เจาะปูนได้ตั้งแต่ สี่ มิลลิเมตรจนไปถึง ยี่สิบสอง มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขายดีของทางร้านเลยนะครับ รุ่นนี้ราคาไม่แพงนะครับ มือจับก็สามารถที่จะปรับได้ ปรับได้รอบเลยนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสินค้านะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ร้านไทยพิพัฒน์ ฮาร์ดแวร์ถนนมะลิวัลย์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ